ศักดิ์สยามเงินกู้ไม่ค้ำลดต้นลดดอกวงเงินแสนบาท สวัสดีครับทุกคนนะฮะก็กลับมาพบกับคลิปผ่อนยืมกู้ออมนะฮะในช่อง YouTube Facebook หรือ TikTok นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่าผมได้ยินบ่อย เพราะว่ามันอยู่ในตลาดหุ้นนั่นเอง ยังไงก็ตามนะครับผมก็อยากจะให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนเลยนะฮะเพื่อที่จะได้รับข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับศักดิ์สยามนะฮะโดยทั้งหมดเนี่ยก็จะมาจากข้อมูลที่บริษัทให้มาและข้อมูลที่ผมไปหามาเพิ่มเติมนะฮะถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะมาเก็บไว้เป็นข้อมูลเผื่อในการทำคลิปครั้งต่อไปผมจะได้มาแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อาจจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะ โอเคฮะสำหรับสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพหรือ Nano Finance นะซึ่งนอกจากดอกเบี้ยแล้วนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะผมเลยขอพูดรวมๆแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าดูเหมือนศักดิ์สยามลิสซิ่งเนี่ยไม่ค่อยจะเน้นสินเชื่อส่วนบุคคลเท่าไหร่นะครับข้อมูลน้อยมากคือข้อมูลน้อยจริงๆนะ คิดว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะ สำหรับศักดิ์สยามลิสซิ่งนะครับเป็นสินเชื่อในระบบนะมีอยู่ในตลาดหุ้นด้วยนะครับใครสนใจสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ set.or.th พิมพ์คำว่า SAK นะครับก็จะเจอข้อมูลนะสำหรับเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยหรือ BOT เนี่ยก็มีข้อมูลด้วยนะครับดังนั้นเป็นสินเชื่อในระบบแน่นอนนะครับปลอดภัยแต่ก็ต้องระวังสินเชื่อที่มันชื่อคล้ายๆกันหรือว่ามีคนอ้างว่าเป็นพนักงานจากศักดิ์สยามมาแนะนำให้คุณสมัครกับเขาโดยตรงนะครับซึ่งเงินกู้ในระบบทุกตัวเนี่ยไม่มีการให้โอนเงินไปก่อนนะครับและก็ไม่มีการให้พนักงานมาคุยกันส่วนตัวนะครับดังนั้นระวังด้วยนะครับมันอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือว่าสินเชื่อนอกระบบที่มามั่วก็ได้นะครับ ต่อมานะฮะเรื่องการเช็คเครดิตบูโรนะฮะเนื่องจากว่าเงินสูงสุด 100,000 บาทเนี่ยอาจจะไม่เช็คก็ได้นะครับนะแต่ก็ยังบอกไม่ได้เท่าไหร่นอกจากนั้นนะมันยังอนุมัติเป็นครั้งครั้งด้วยนะครับไม่ได้อนุมัติเป็นวงเงินไงส่วนตัวก็แนะนำนะครับลองยื่นดูก่อนก็ได้นะครับเต็มที่ก็แค่เสียเวลาเท่านั้นเอง นอกจากว่าเวลาเรามันมีค่ามากนะ แต่ว่าผมบอกตรงนะผมก็ลองยื่นไปมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก นอกจากว่าคุณขี้เกียจขนาดนั้นก็แล้วแต่ละกัน <laughs> กู้ไวแค่ไหนอนุมัติภายในกี่วันนะครับซึ่งไม่มีบอกเหมือนกันนะครับมีแค่ให้บอกว่าสมัครสินเชื่อออนไลน์นะซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปส่งเอกสารที่สาขาหรืออาจจะมีคนมารับก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะส่วนสาขาที่ว่าเนี่ยศักดิ์สยามมีสาขาณวันที่ผมทำคลิปนะครับ833 สาขาครอบคลุมพื้นที่ 43 จังหวัดนะครับเหนือกลางอีสานนะครับก็ฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมก็จะบอกว่าผมมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วคนกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยอ่ะทีนี้มาเรื่องจุดเด่นต่างๆก่อนแล้วกันนะครับจุดเด่นของศักดิ์สยามนะครับที่เขาบอกมาก็จะมีวงเงินสูงสุดเนี่ย100,000 บาทไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกปิดบัญชีก่อนกำหนดลดดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นปกติของสินเชื่อส่วนบุคคลนะ สมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าเราต้องไปที่สาขาเท่านั้นนะ ทั้งหมด 833 สาขาครอบคลุมพื้นที่ 43 จังหวัด ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคอีสานนะครับ เพื่อไปส่งเอกสารตัวจริงนะ แต่เราสามารถเช็คก่อน ว่าเราจะสมัครได้หรือเปล่าผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ หรือเราจะติดต่อทาง Facebook หรือ LINE ก็ได้นะ ก็แนะนำให้ติดต่อไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปที่สาขาโดยตรงนะ เราจะได้ไม่เสียเวลาด้วย ในกรณีที่ว่าเราไม่สามารถสมัครหรือว่าสมัครไม่ได้จริงๆนะ สินเชื่อในรูปแบบไหนนะครับ ก็เป็นสินเชื่อแบบไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีคนค้ำประกันนะครับ แล้วก็เมื่อกู้เงินแล้วนะครับ เราได้เงินสดมาเป็นเงินก้อนเลยนะ และเราเสียดอกเบี้ยทันทีเท่าที่เงินกู้มาเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราจ่ายคืนครบหมดแล้วก็จบเลยนะครับ ต้องการเงินกู้ใหม่ต้องกู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ วงเงินเท่าไหร่นะครับ สูงสุดคือ 100,000 บาทนะ แต่ตามกติกาของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือคนที่เงินเดือนมากกว่า 30,000 บาท จะได้วงเงินสูงสุดคือ 5 เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดคนเงินเดือนน้อยกว่า 30,000 บาทเนี่ยจะได้วงเงินสูงสุดแค่ 1.5 เท่านะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แต่เฉพาะปีนี้นะครับ ปี 2565 นะครับ เหมือนวงเงินกู้เนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับ ไม่ได้ 1.5 เท่านะ ต่อมานะครับเป็นเรื่องดอกเบี้ยเท่าไหร่นะสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมรวมกันไม่เกิน 25% ต่อปี หรือดอกเบี้ยไม่เกิน 12% ค่าธรรมเนียมไม่เกิน 13% สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมรวมกันไม่เกิน 33% ต่อปี ดอกเบี้ยไม่เกิน 15% และค่าธรรมเนียมไม่เกิน 18% ซึ่งเขาแยกดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมเอาไว้ด้วยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยชัวร์ว่าวิธีการคิดค่าธรรมเนียมเนี่ยเหมือนการคิดดอกเบี้ยหรืออยู่หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าไปดูตัวอย่างการผ่อนชำระแล้วนะเขาก็เอาดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมเนี่ยมาคิดรวมกันไปเลยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการคิดเดียวกันนะ แล้วจะแยกทำไมก็ไม่รู้ โอเค คุณสมบัติทั่วไปนะครับ อายุ 20-70 ปีบริบูรณ์นะครับ มีอาชีพ มีกิจการเป็นของตัวเองนะ ตัวอย่างการผ่อนชำระก็ตามนี้เลยนะครับ แต่จะบอกนิดนึงนะครับ ว่าตัวอย่างการผ่อนชำระที่เขาให้มาดูเนี่ย ดันไม่หมดซะงั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่ากู้ 10,000 บาท ผ่อน 12 เดือนเนี่ย จ่ายเดือนละ 951 บาทนะครับสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย ส่วนสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ ก็จะผ่อนเดือนละ 990 บาทแทนนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงนะ ทะเบียนบ้านตัวจริง เอกสารแสดงรายได้ เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน สำเนาบัญชีเงินฝาก 6 เดือนนะ ก็บอกตรงนะครับว่าสุดท้ายคุณต้องไปที่สาขาเพื่อไปยื่นตัวจริงทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกลำบากใจบ้างนะ ถ้าเกิดใครรู้สึกลำบากใจเรื่องเอกสาร หรือว่าเรื่องแบบข้อมูลข้อแม้มันเยอะแยะ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าแบบไม่ชอบ ไม่ดีอะไรเงี้ย แต่ก็อยากให้เขาลงท้ายนิดนึงนะครับ ลองยื่นดูเผื่อได้เงี้ยหรือว่าลองยื่นดูเดี๋ยวก็ผ่านนะครับ มันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกดีแล้วกันใช่ว่ารู้สึกดีแล้วกันนะ เพราะถ้าเกิดคุณมาบอกว่า โอ้ไม่ผ่านหรอกเงี้ย ใครมาอ่านเขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันไง ทั้งที่ไอ้คนที่มาอ่านเนี่ยเขาอาจจะกู้ผ่านก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณลองเปลี่ยนคำพูดนิดนึงอย่างเช่นว่าเอกสารเยอะจังเลยนะแต่จะลองยื่นดูก่อนละกันนะเผื่อผ่านนี่มันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะนอกจากนั้นนะครับมันก็ยังเป็นความคิดเชิงบวกให้กับคุณด้วยนะครับการที่คุณคิดว่าคุณไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็บอกเลยกันอาชีพไหนกู้ได้บ้างนะครับก็จากเรื่องคุณสมบัตินะครับก็จะมีเรื่องของการทำอาชีพกิจการของตัวเองเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดคุณทำงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็สามารถมีสิทธิ์ยื่นขอสินเชื่อเงินกู้ได้เลยนะครับแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเอกสารนะครับว่าที่เขาขอเนี่ยคือเอกสารแสดงรายได้นะครับอย่างเช่นหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนสำเนาบัญชีเงินฝาก6เดือนเนี่ยก็อาจทำให้คนรับเงินสดเนี่ยอดสินเชื่อตัวนี้ก็ได้นะครับ สำหรับข้อแม้ที่ต้องรู้นะฮะก็บอกเลยนะว่าสาขามีทั้งหมด 833 สาขาครอบคลุม 43 จังหวัดทั้งเหนือกลางอีสานนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่นอกเหนือจากนี้เช่นภาคใต้เนี่ยก็น่าจะอดนะครับ แล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์กับสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนอกจากดอกเบี้ยไม่เท่ากันแล้วนะผมหาจุดแตกต่างไม่เจอเลยนะครับคิดว่าถ้าเราสมัครได้ก็สมัครสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาดีกว่านะครับดอกเบี้ยต่ำกว่านะแล้วก็ตรงสมัครเนี่ยมีให้กดด้วยว่าเป็นลูกค้าเก่าของบริษัทหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่ามันจะสำคัญหรือเปล่านะครับเพราะว่าในใบก็ไม่ได้มีบอกว่าต้องเป็นลูกค้าเก่าของบริษัทแต่การที่เป็นลูกค้าเก่าของบริษัทเนี่ยทำให้คุณมีโอกาสกู้เงินผ่านสูงขึ้นนะครับสำหรับเรื่องการทำผิดกฎนะครับก็เหมือนกันทุกที่นะฮะยอดหนี้ต่ำกว่า 1,000 บาทเนี่ยคุณไม่ต้องเสียอะไรนะครับเวลาเขาโทรมาทวงแต่ถ้าเกิดยอดหนี้เกิน 1,000 บาทปั๊บคุณเสียทันทีนะครับครั้งละ50 บาทในช่วง30 วันแรกและถ้าเกิดเกิน30 วันปั๊บเนี่ยคุณเสียครั้งละ100 บาทเลยนะครับ ซึ่งก็บอกตรงว่าก็ต่ำลงจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนรู้สึก200 500เลยนะ ค่าทวงหนี้นะแพงมากนะตอนนี้เหลือแค่100 250 บาท100 บาทเท่านั้นเองสำหรับคนที่กู้ผ่านแล้วนะครับศักดิ์สยามลิสซิ่งเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่ากู้ผ่านแล้วนะได้วงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับการที่บอกว่ากู้ผ่านแล้วบอกวงเงินด้วยว่าได้เท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะครับมันคือการที่ทำให้คนต่อๆไปเนี่ยเขาเห็นว่ามีคนกู้ผ่านนะมีคนกู้ผ่านนะเราน่าลองกู้ดูบ้างนึกออกปะคือถ้าเกิดทุกคนกู้ผ่านกันหมดได้วงเงินกันตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บเลยเนี่ย เขาก็อยากจะลองกู้ไงถ้าเกิดเขาลองมากู้ปั๊บมันผ่านปั๊บเนี่ยเขาก็ happy นึกออกใช่ไหม เนี่ยแหละทำให้ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดพวกคุณมาช่วยกันเขียนคำว่าเนี่ยกู้ผ่านแล้วนะครับแต่ขอให้กู้ผ่านจริงๆนะ มันก็จะช่วยเนี่ยคนต่อๆไปเนี่ยเขาไม่ไปพึ่งเงินกู้นอกระบบนะเขาก็จะพยายามลองกู้ดูนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคฮะสำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านก็ลองโทรมาถามเขาดูได้นะครับว่าทำไมถึงกู้ไม่ผ่านนะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเพื่อจะได้รับคำตอบนะครับนะแล้วเราก็แก้ไขปัญหาอีกทีนึง แล้วก็ถึงตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมแล้วกัน ฟังจบแล้ว ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าฟังจบแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าผมทำคลิปทีนึงก็เยอะแหละเนี่ยก็คุยกันมานานเนี่ยก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังแล้วก็มีเพิ่มเติมมาด้วยนะครับที่เขาไม่ได้แจ้งแต่ผมก็จะมาแจ้งให้คุณฟังนะครับก็แค่คอมเมนต์นิดหน่อยครับว่าฟังจบแล้วนะครับแค่นี้ผมก็ชื่นใจมากแล้วนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องหนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการ ต้องการเงินด่วนนะครับ คือไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินแล้วกันนะ ในอนาคตก็ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเลยแล้วกันนะขอเวอร์ไปเลย <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย